ชายไทยงิ้วแก้ผ้าแก้บนหลวงพ่อขาวหลังจับได้ใบดำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสาม ที่บริเวณวัดหลวงพ่อขาวริมถนนสายบ้านหลักแก้วบางจักหมู่ หก ตำบลหลักแก้ว อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองเป็นคลิปในกลุ่มไลฟ์เจ้าหน้าที่อาสาปอเต็กตึงจุดเมืองที่นายจตุพร งั่งสำริดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีได้บนบานศาลกล่าวหลวงพ่อขาวไว้ว่าหากจับได้ใบดำในการคัดเลือกทหารกองเกินในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจะทำการแก้ผ้าแก้บนหลวงพ่อขาวจำนวนเก้ารอบเมื่อสมดังใจปรารถนาแล้วได้เดินทางไปแก้บนเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีเพื่อนๆและพี่อีกหกคนได้ไปร่วมวิ่งแก้บนแก้ผ้าจำนวนเก้ารอบโดยมีหนึ่งคนแก้ผ้าเคาะปี๊บให้จังหวะแล้วอีกหกคนวิ่งแก้บนไปโดยรอบหลวงพ่อขาวจำนวนเก้ารอบดูเป็นเรื่องแปลกแต่มีอยู่จริงมีให้เห็นจากอดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งชาวบ้านเรียกว่างิ้วแก้ผ้าไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เป็นเรื่องจริงที่บนบานศาลกล่าวหลวงพ่อขาวสมใจมีงิ้วแก้ผ้าเป็นการแก้บนหลวงพ่อขาวพระพุทธรูปปูนปั้นสีขาวปางเลไลพระพุทธรูปศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาหน้าตักกว้างหนึ่งเมตรสูง หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตรที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารข้างองค์การบริหารส่วนตำบลหลักแก้วที่ในช่วงฤดูการเกณฑ์ทหารจะมีชาวบ้านจำนวนมากเดินทางมาบนบานศาลกล่าวให้พ้นจากการถูกทหารกองเกินหลังจากสมหวังจะเดินทางมาแก้บนในยามค่ำคืนด้วยการเปลือยกายและวิ่งแก้บนหรือที่ชาวบ้านเรียกว่างิ้วแก้ผ้าตามจำนวนรอบที่ได้ทำการบนบานไว้โดยมีเรื่องเล่าว่าบริเวณที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาวเดิมทีเป็นวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยาต่อมากลายสภาพเป็นวัดร้างและเป็นสุสานฝังศพทารกและสถานที่เลี้ยงวัวควายของชาวบ้านเดิมทีหลวงพ่อขาวมีเพียงพระเศียรกับพระอุระโผล่ขึ้นมาจากดินแต่ชาวบ้านยังไม่ทราบถึงความศักดิ์สิทธิ์ต่อมาในช่วงที่มีการคัดเลือกทหารกองเกินแล้วมีคนเกิดอุตริไปบนบานว่าหากไม่ถูกเกณฑ์ทหารจะมาวิ่งแก้ผ้าตีปี๊บโดยรอบหลวงพ่อขาวและผู้ที่บนนั้นก็ไม่ถูกทหารจริงๆนับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาในช่วงการเกณฑ์ทหารก็จะมีชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียงเดินทางมาบนบานและเมื่อเกณฑ์ทหารแล้วก็จะพบว่ามีวัยรุ่นจำนวนมากเดินทางมาวิ่งแก้ผ้าแก้บนเคาะปี๊บกันเป็นประจำทุกปีสืบต่อกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอขอบคุณที่มาข่าวจากแนวหน้าขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ